ครับมีคำถามมากมายเรื่องของยาคุมเข้ามาในFacebook ก็เลยอยากจะแชร์ความรู้ให้พวกเราได้ทราบนะครับ ยาคุมกำเนิดมีหลายประเภทแต่วันนี้จะพูดเรื่องปกติก่อน ยาคุมประเภทปกติเนี่ย ประกอบด้วย ฮอร์โมนเพศทั้งสองชนิดเลยทั้งโปรเจสเตอโรนและก็เอสโตรเจนในเม็ดเดียวกันเท่าๆกันปัจจุบันก็ขนาดลดลงเรื่อยๆมีอยู่ชนิด 21 เม็ดกับ 28 เม็ด นะครับ วิธีการกินก็คือว่า เราจะต้องกินยาคุมเนี่ยภายใน 5 วันแรกของการมีเมน วันแรกเราอาจจะหายาคุมไม่เจอซื้อไม่ทันวันที่ 2 เราอาจจะลืมไว้ที่บ้านวันที่ 3 เราก็ยังกินทันวันที่ 4 ก็กินได้วันที่ 5 ก็กินได้นะครับ กินทุกวันวันละเม็ดนะฮะ ในเวลาเดียวกันนะฮะ ตอนไหนก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ที่แนะนำก็คือว่ากินตอนที่เราแปรงฟันก่อนนอน วันละเม็ดคืนละเม็ดเนี่ยไปเรื่อยๆถ้าเป็น 21 เม็ดเราก็กินไปจนครบ 21 เม็ด นะแล้วก็เว้น 7 วัน แล้วเราก็กินแผงใหม่ต่อไป ถ้าเป็น 28 เม็ดจริงๆก็คือ 21 เม็ดบวกวิตามินอีก 7 เม็ด มันก็คืออย่างเดียวกันนะก็คือกินทุกวันไปจนครบ เม็ดสุดท้ายแล้วก็กินแผงต่อไปได้เลยอันนี้เป็นการคุมกำเนิดทั่วๆไป ยามันมีฤทธิ์ 24 ชั่วโมงใช่ไหมผลมันจะไม่แน่นอน ถ้าเรากินห่างกันสักชั่วโมง2ชั่วโมงไม่เป็นไร นะแต่ให้ดีก็คือกินให้เวลาเดียวกัน แต่ว่าทุกคนจะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่บ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็พยายามกินให้ได้ทุกวันถึงแม้ไม่ตรงวันไม่ตรงเวลาเดียวกันก็ไม่เป็นไร ตอนนี้มันมีกรณีบางคนลืมกินไปเลย1วันวันรุ่งขึ้นนึกขึ้นมาได้จะทำยังไงอันนี้ เราก็ไม่ต้องตกใจเราก็กินเข้าไปทีเดียว2เม็ด แล้วก็วันต่อไปเราก็กินวันละเม็ดเหมือนเดิมจนครบ21เม็ด แล้วก็ปล่อยให้มีเมน นะฮะ ก็นับเหมือนเดิม นะฮะแต่ถ้าลืมกินมากกว่า2วันขึ้นไปให้ใช้วิธีคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยแต่เราก็กิน2เม็ดเหมือนกัน แล้วก็กินต่อไปวันละเม็ดเหมือนเดิมจนครบ จำนวนทั้งหมด นะฮะ แต่ว่าเราต้องใช้ถุงยางร่วมด้วย หรือใช้วิธีอื่น ร่วมด้วย นะอันนี้ก็เป็นการคุมกำเนิดร่วมกัน นะแต่การที่เราไม่กินเลยบอกว่าเราหยุดเลยปั๊บเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะมีเลือดออกซึ่งมันก็กลายเป็น ทำให้เราสับสนเปล่าๆนะมันเลือดออกจากการที่เราหยุดยาไปโดยพลการ